ตัวผมก็เป็นวัยทองมันหงุดหงิดง่ายขี้บ่นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวไอ้ช่วงที่เขาร้อนเนี่ยผมกับลูกเนี่ยอยู่ในผ้าห่มอะ คนนะลูกคนนี่คือแม่ของเรา
วันก่อนเขามานั่งกินกล้วยชิ้นใส่ลูกเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนื้อต้องโกเด้ง
เด้งได้เด้งดี
ลูกชิ้นหมู
ต้องโกเด้ง
เด้งได้เด้งดีลูกชิ้นดีต้องโกเด้ง
ทำไมต้องเทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เพราะอุดมด้วยสารสกัดจากใต้ทะเลลึก เพิ่มประสิทธิภาพด้วย อี พี เอส ซี โฟร์ พี และ Sand Lily Extract เพื่อให้ผิวดูกระชับ ริ้วรอยและดูจางลง ดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติ เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Biore ยู วี Aqua Rich ด้วยสูตร Micro Defense อนุภาคเล็กปกปิดไร้ช่องว่าง ป้องกัน ยู วี ทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน ไม่กลัวแก่ ไม่แคร์แดด ใหม่กันแดด Biore แบบซองที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
เลือกคอลลาเจนทั้งที คิมเลือกคอลลาเคนโกพลัส ซี เค คอลลาเคนโกพลัส ซี เค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน แคลเซียม L-threonate สารสกัดจาก rosehip และส่วนนี้มีวิตามินซีและวิตามินเค คิมดื่มเป็นประจำทุกวัน เลือกคอลลาเจนทั้งที คิมเลือกคอลลาเคนโกพลัส ซี เค เท่านั้น
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ไตรลาจีน่า
คุณอายุห้าสิบเอ็ดแล้ว
เออ
มันเป็นวัยทองคุณเป็นไหมพี่อย่าเป็นนะจะบอกให้
เออของพี่เป็นไงร้อนไหม
ร้อน แอร์เปิดเย็นจะตาย ละ
นี่กูจะตาย